สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ Self Insight อีกครั้งหนึ่งนะครับ Self Insight รายการสาระความรู้เพื่อความเข้าใจตนเองและผู้อื่น ตอนนี้เรากำลังอยู่กันด้วยเรื่องของ เอ็ม บี ที ไอ นะครับ เอ็ม บี ที ไอ เป็นวิธีการหนึ่งในการดูว่าสไตล์ของคนแต่ละคนนั้นเป็นยังไง เอ็ม บี ที ไอ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของว่าสไตล์ไหนเป็นสไตล์ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าสไตล์ไหนเป็นสไตล์ที่เด่นกว่าสไตล์อื่น เอ็ม บี ที ไอ หรือ Myers-Briggs Type Indicator นั้นเป็นเพียงแบบทดสอบอันหนึ่งเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจให้กับเราว่าเราเป็นอย่างไร แล้วก็ทำความเข้าใจว่าผู้อื่นนั้นเป็นยังไง ดังนั้นการทำแบบทดสอบ เอ็ม บี ที ไอ นั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าลองทำนะครับ แล้วก็ถ้าท่านได้ลองทำแล้วมีข้อสงสัยประการใด ก็มาลองดูในคลิป เอ็ม บี ที ไอ Series ที่ผมทำขึ้นมาตอนเหล่านี้ได้ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่สไตล์ที่ สิบเอ็ด นะครับ สไตล์ที่ สิบเอ็ด ก็คือสไตล์ของ อี เอ็น เอฟ พี ครับ แน่นอนครับ อี เอ็น เอฟ พี ย่อมาจาก Extrovert Intuition Feeling แล้วก็ Perceiving นะครับ อืม อี เอ็น เอฟ พี นั้นเป็นสไตล์ของคนที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับ หรือเป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเป็น inspirer ก็ได้นะครับ คนที่ถนัดที่จะสร้างแรงบันดาลใจ คนที่ชอบที่จะเอ่อให้กำลังใจคนอื่น นั่นคือความเป็น อี เอ็น เอฟ พี นะครับ โดยทั่วไปนั้น อี เอ็น เอฟ พี เป็นคนที่ดูแล้วใจดีนะครับ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆ คือถ้าใครอยู่กับ อี เอ็น เอฟ พี แล้วเนี่ย อี เอ็น เอฟ พี จะทำให้คุณมีความสุขครับ แล้วก็เขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะมันเขามีพลังมีความกระตือรือร้นที่ทำให้เราเนี้ยอยากจะเข้าไปอยู่กับเขา มนุษยสัมพันธ์ดีครับ แล้วก็ร่าเริงสดใสด้วยนะครับ ด้วยความที่เขาเป็น extrovert นะครับ เขาถึงเข้ากับคนได้ดี เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่อยากจะทำโน่นทำนี่ตลอดเวลา เรียกว่าบ้าพลังสไตล์หนึ่งก็แล้วกันนะครับ อี เอ็น เอฟ พี นั้นเป็นคนที่ชอบที่จะ สร้าง แรงบันดาลใจ type นี้จะเรียกว่าเป็น type สู้ๆนะก็ได้นะครับ คือ ถ้าคิดถึงคำที่มัน แทน type นี้หรือว่าสไตล์นี้ก็คือสู้ๆนะ นั่นแหละครับ นั่นคือ E N F P นะครับ แล้วก็ถ้า เขา อยากจะทำอะไรเนี่ยเขาจะ มีสารพัดโครงการในใจ เขาเป็นคนที่แสวงหาสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา เพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ย พอเขาแสวงหาสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องอะไรมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือธรรมชาติของคน ประเภท E N F P นะครับ ลองนึกภาพสิครับว่า คนประเภท E N F P ที่เราพอจะนึกภาพออก ผมให้ภาพของโรบินวิลเลียมส์ไว้นะครับโรบินวิลเลียมส์นั้นถึงถึงแม้ว่าจะเป็นนักแสดงก็จริง แต่ว่าบทบาทการแสดงของเขาเนี่ย หลายๆเรื่องเป็นการแสดงในบทบาทของ E N F P หรือผู้ให้กำลังใจ ผู้ให้แรงบันดาลใจโดยเฉพาะนะครับ ตั้งแต่หนังเรื่องของ Good Morning Vietnam ตั้งแต่หนังเรื่องของ Patch Adams นะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ Dead Poets Society แล้วก็แล้วก็เรื่องของ Good Will Hunting ก็ใช่นะครับ นั่นคือสไตล์ของ E N F P ที่เราพอจะจินตนาการได้ง่ายๆนะครับ ในส่วนของการ ทำงาน E N F P นั้นเป็นคนที่ชอบทำสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา แล้วก็ พอเขาทำสิ่งใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะโดดไป ไปทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะทิ้งของเก่าไว้ให้คนอื่นสะสาง นะครับนั่นเป็นธรรมชาติของเขานะครับ อย่าไปว่าเขา เพราะว่าเป็นเขาเป็นนักสร้างสรรค์ เป็นนักสร้างสรรค์แล้วก็นัก นักสร้างแรงบันดาลใจ นะครับเขามีเป็นคนที่เก่งนะครับ มีสปิริตสูง เป็นคนที่ปรับตัวได้ดีมากนะครับ แต่ว่า ถ้าพูดถึงงานต้องห้ามของเขาเนี่ยก็คืองาน ทหาร หรืองานนายธนาคารที่จะต้องนั่งอยู่กับที่ แล้วก็รับทราบปฏิบัติตลอดเวลาเนี่ย ไทป์นี้จะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ สไตล์ของเขาไม่ค่อยเหมาะกับอาชีพ ที่เกี่ยวข้องกับกฎระเบียบวินัยหรืออะไรที่เป็นรูทีนมากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาชอบที่จะคิดอะไรดีๆมากมาย แต่ว่าถ้าให้ทำอะไรที่มันลงรายละเอียด หรือเป็นอะไรที่ต้อง หยุมหยิมหยุมหยิมแล้วก็โอ้โห เรียกว่าเป็นฝันร้ายของคนสไตล์นี้ก็ได้นะครับ อี เอ็น เอฟ พี ไม่ค่อยชอบรายละเอียด แต่ชอบที่จะก้าวไปข้างหน้า ชอบที่จะให้กำลังใจ ชอบที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ครับ นั่นคือธรรมชาติของคนสไตล์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า จะทำงานได้อย่างดีเนี่ย ก็จะต้องมีคนประเภท เอส เจ นะครับ เข้ามาช่วย ก็คือพวกที่เป็น sensing กับพวกที่เป็น judging เนี่ย เข้ามาถ่วงดุลสักนิดหนึ่ง งานก็จะสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ นั้นงานที่เขาถนัดก็คืองานนักการเมือง นะครับ โค้ชนะครับ เป็นนักการเมืองที่ดีมาก ให้แรงบันดาลใจที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นโค้ชที่ดีนะครับ เป็นคนที่ โน้มน้าวจิตใจคนได้ดี แล้วก็ ถ้าเป็นผู้ประกอบการรายย่อยก็ทำได้นะครับ แล้วก็เป็นนักขาย นะครับ ก็เป็นนักขาย นั้นเป็นผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยสามารถทำได้ดีมาก เป็น organizer ก็ได้นะครับ เป็น organizer ก็ได้ แล้วก็เป็นดารา เป็นศิลปิน ถ้าเป็นหมอก็เป็นหมอเด็กนะครับ เพราะว่าเด็กๆจะชอบเขามาก ลึกๆแล้วเนี่ย อี เอ็น เอฟ พี ไม่ใช่ว่าจะ ไร้ซึ่งความกังวลนะครับ ลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่มีความกังวลอยู่ ในใจ แต่ว่าเขาไม่ค่อยแสดงออก เพราะว่าเขาเขาชอบที่จะมองไปข้างหน้า แต่ความกังวลใจของเขาก็คืองานที่เขาไป ก่อร่างสร้างไว้เนี่ยมันยังไม่เสร็จนะครับ นั่นคือความกังวลใจของพวก หรือคนสไตล์ อี เอ็น เอฟ พี ที่มักจะเกิดขึ้นกับเขา แล้วก็สร้างความเครียดให้เขาได้ ถ้าเป็น อี เอ็น เอฟ พี ในครอบครัวเป็นยังไงครับ อี เอ็น เอฟ พี ในครอบครัวแน่นอนที่สุดครับ เขาเป็นคนที่สดใส น่ารัก มีพลังในการใช้ชีวิตคู่อย่างมากเลย แล้วก็ อืม เป็นคนที่ สร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้กับ คู่ครองได้ดีมาก แต่ว่าอย่าให้เขาไปทำงานในรายละเอียดนะครับ อย่าให้เขาไปทำงานรูทีนในบ้านมากนัก เพราะว่าเขาจะเบื่อ แล้วก็ยิ่งถ้าไปทำเรื่องของจุกจิกหยุมหยิมอะไรแบบนี้นะครับ เขาจะไม่ชอบนะครับ นั่นเป็นธรรมชาติของ อี เอ็น เอฟ พี ที่คุณจะต้อง เข้าใจเขา เพราะฉะนั้นคู่ครองของ อี เอ็น เอฟ พี เนี่ยก็เลยเป็นคู่ครองประเภทที่เป็น เอส เจ นะครับ เอส เจ ที่ที่ ดึงดูดก็เพราะว่า เขามีในสิ่งที่พวก อี เอ็น เอฟ พี เนี่ยไม่มี นะครับ นั่นคือ คู่ครองของ อี เอ็น เอฟ พี ก็มักจะเป็นพวก เอส เจ นะครับ เป็น เอส เจ เป็น ไอ เอส ที เจ ก็ได้ ไอ เอส เอฟ เจ ก็ได้ อี เอ็น ที เจ หรือ อี เอ็น เอฟ เจ ก็ได้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นคู่ครองที่ดีของ อี เอ็น เอฟ P นะครับนั่นคือนั่นคือ ในครอบครัวครับ เรามาดูกันซิครับว่าคนที่เรารู้จักกันดีแล้วก็เป็นสไตล์ E N F P มีใครบ้าง เมื่อกี้ผมพูดถึงโรบินวิลเลียมส์ไปแล้วก็จะไม่พูดอีกนะครับ แต่ว่า คนที่ อาจจะเราจะรู้จักดีที่เป็นดาราก็มีพวกเจนนิเฟอร์อนิสตัน มีแซนดราบูลล็อกนะครับเควนทีนอ่าเควนทีนทารันติโนก็ได้ วิลสมิธก็ใช่นะครับวิลสมิธก็ใช่ หรือว่าเคลลี่คลาร์กสันก็ได้ สไปเดอร์แมนก็ใช่นะครับสไปเดอร์แมนก็เป็นสไตล์ E N F P แล้วก็ เอเรียลเงือกน้อย นะครับในการ์ตูนของ Walt Disney เอเรียลก็เป็น E N F P ถ้าเป็นหนังโบราณก็จะเป็น มาเรีย นะครับมาเรียวอนทรัป ในหนังเรื่องของ The Sound of Music หนังเอก The Sound of Music นะครับ ถ้าเด็กๆเคยดูหนังเรื่องนี้ก็จะนึกภาพออกนะครับนางเอก The Sound of Music นั้นคือสไตล์ของ E N F P ตัวจริงเลยแหละนะครับ นอกนั้นก็จะมีเฟร็ดวีสลีย์ซึ่งเป็นพี่ชายของรอนวีสลีย์ เฟร็ดก็เป็น E N F P คนหนึ่ง นะครับ คนที่เป็น E N F P แล้ว เขาจะมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ถ้าได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เขาก็ไม่แคร์ด้วยที่เขาจะอยู่เบื้องหลัง เพราะเขาถนัดที่จะอยู่เบื้องหลังมากกว่าอยู่เบื้องหน้า ครับนั่นคือธรรมชาติทั้งหมดที่ผมพูดไปของ E N F P สไตล์ของคนผู้สร้างแรงบันดาลใจ สไตล์ของ Inspirer นะครับ สไตล์ของคนที่เก่งในเรื่องของการโน้มน้าวจิตใจคน ครับผมพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในคราวหน้าสำหรับเรื่องราวดีๆของ เอ็ม บี ที ไอ คราวหน้าผมก็จะมีสไตล์ ต่อไปให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและสวัสดีครับ